พอดีผมได้ไปซื้อตัวแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับมาใส่กับมันสำปะหลังนะครับใส่แนวใดประโยชน์นะครับของตัวนี้มีอย่างแน่นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยในคลิปนี้นำกันเลย ก่อนเดินฝากพี่น้องกดติดตามนะครับให้ถึงหนึ่งหมื่นนะพี่น้องเด้อ เป็นหยังต้องกดติดตาม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาผมลงคลิปนะครับพี่น้องสิบ่ได้พลาดเนื้อหาดีๆสาระดีๆที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ อาสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับเออพบพอกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่า มีหมอกพี่น้องหมอกลง เออเพราะว่าเมื่อคืนนะครับ ฝนตกจักหน่อยหนึ่งนะครับตกพ่อดินเปียกพ่อดินซุ่มพี่น้อง ตกบ่แห้งครับ ฝนตกบ่แห้ง พอดีนะครับผมไปได้ตัวนี้มานะครับแมกนีเซียมซัลเฟต มาใส่กับมันสำปะหลังถามว่าดีบ่ดีครับ ดีแนวไหนเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟัง ตัวแมกนีเซียมนะครับตัวนี้นะครับแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยใน ซองนี้นะครับเขาจะมีตัวแมกนีเซียม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำมะถัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถุงนี้นะครับเป็นถุง หนึ่งกิโลด้วยกัน นะครับ เอาเดี๋ยวมาบอกนะครับว่าแมกนีเซียมนะครับมี ข้อดีอย่างแน่นะครับมีประโยชน์อย่างแน่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ แมกนีเซียมนะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์ครับเออผมเคยเห็นกันไปแล้วเนาะ อ่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์ ซอยสังเคราะห์กรดอะมิโนวิตามินไขมันและก็น้ำตาลนะครับเฮ็ดให้สภาพอ่า กรดด่างในเซลล์ในเซลล์พืชนะครับพอเหมาะ และก็ซอยในการงอกของเมล็ดนะครับเออถ้าพืชขาดธาตุนี่บอกเลยว่าใบแก่จะเหลืองเออ ยกเว้นเส้นใบเด้อ เส้นใบยังเขียวอยู่นะครับแล้วก็จะร่วงเร็ว นะครับว่าง่ายคือใบเหี่ยวใบร่วงไว้พี่น้อง นะถ้ามันขาดนะครับ ถ้ามันขาด นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือกำมะถันครับเออกำมะถันนี่เป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโนโปรตีนและก็วิตามินครับ ถ้าขาดตัวกำมะถันนะครับ เออทั้งใบบนใบล่างนะครับจะมีสีเหลืองซีดและก็ ต้นอ่อนแอพี่น้อง เดี๋ยวสรุปสองข้อนี้ให้ฟังก่อน นะครับแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์นะครับคลอโรฟิลล์ก็คือความเขียวครับ ซอยสังเคราะห์กรดอะมิโนพวกวิตามินไขมันน้ำตาลพวกนี้ คือเขาสังเคราะห์นี่เขาสร้างขึ้นมาพี่น้อง ว่าไงคือพืช ต้องมีธาตุนี่ก่อนนะครับต้องมีธาตุตัวแมกนีเซียมก่อนถึงจะสร้างตัวที่ผมกล่าวมาคือกรดอะมิโนวิตามินไขมันและก็น้ำตาล เพื่อต้องได้รับตัวแมกนีเซียมเข้าไปก่อน นะครับ คือ จุดประสงค์หลักๆก็คือประโยชน์หลักๆก็คือเฮ็ดให้พืชใบเขียวครับ เออสีเข้มบ่เข้มก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาได้รับน้อยรับหลายพี่น้อง นะครับแต่ว่าให้หลายก็บ่ดีนะครับเดี๋ยวเขาสิบาไปครับ ใบเขียวใบใหญ่ เขียวมัน นะครับ พอเขาเขียวแล้วเขาก็มาสังเคราะห์กรดอะมิโน เป็นยังต้องสังเคราะห์เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขาครับ เป็นหน้าที่เขาต้องสร้างสารอาหารขึ้นมา แล้วก็เอามาใส่ครับ กรดอะมิโนนี่ผมได้เฮ็ดคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับตัวกรดอะมิโนใส่กับมันสำปะหลังถามว่าดีบ่มันก็ดีครับมันเป็นทางลัดไปเลยแต่ตัวนี้สามารถสร้างกรดอะมิโนขึ้นมาได้ครับ จากแมกนีเซียม อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือกำมะถันนะครับมีมานำกันนี่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กำมะถันเป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโนเมื่อกี้เขาซอยสังเคราะห์ซอยสร้างกรดอะมิโนขึ้นมาตัวนี้เป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโนว่าง่ายๆคือตัวแมกนีเซียมนะครับสร้างความเขียวสร้าง ความงามให้กับต้นพืช นะครับในเวลาเดียวกันนะครับ เขาได้สังเคราะห์นะครับหรือว่าสร้างกรดอะมิโนวิตามินไขมันน้ำตาลขึ้นมาเนี่ย ตัวกำมะถันนะครับเป็นส่วนประกอบ ส่วนประกอบก็คืออยู่ใน เขาเอ่นว่า เขาเอ่นว่าเอ่นว่าอะไรพี่น้อง คือเป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโนก็คืออยู่ใน สิ่งสิ่งนั้น สิ่งต่างๆนะครับที่ประกอบกันขึ้นเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง นะครับกำมะถันเป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโน คือในกรดอะมิโนมีกรดอะมิ กรดกำมะถันพี่น้องขออภัยครับ กำมะถันเป็นองค์ประกอบของโปรตีน กำมะถันเป็นองค์ประกอบของวิตามิน นะ ก็คือ ที่อ่าตัวแมกนีเซียมนะครับตัวตัวนั้นเขาสร้างกรดอะมิโนสร้างวิตามินสร้างไขมันน้ำตาลตัวนี้เป็นองค์ประกอบตัวกำมะถันเป็นองค์ประกอบของตัวที่แมกนีเซียมเขาสร้างขึ้นมา ว่าง่ายๆคือ อ่าตัวที่ผมซื้อเอามาเนี่ยซื้อมาเนี่ย คือบ่ต้องให้รอพี่น้องบ่ต้องให้รอให้เขาสร้างกำมะถันครับเพราะว่าเขามีตัวกำมะถันอยู่แล้ว มันจะได้กินไวครับ เออเป็นหยังข้าเจ้าคือต้องใส่ซัลเฟตมาด้วย เพราะว่าเพื่อจะได้รับไปเลยว่าต้องสร้างให้เสียเวลาครับนำไปใส่ได้เลย นี่ ผู้ขายนะครับผู้ผู้ผลิตเพิ่นเข้าใจแล้วว่าเออต้องใส่ไปน้ำกัน นะครับแล้วพืชก็จะได้รับสารอาหารไวขึ้น โดยที่บ่ต้องถ้าเกิดว่าพี่น้องไปซื้อแต่แมกนีเซียมมาใส่ พี่น้องจำเป็นต้องให้พืชได้รับนะครับแล้วก็สร้างความเขียวขึ้นมากว่าพืชจะสังเคราะห์สารอาหารขึ้นมาก็ต้องใส่ระยะเวลา ต้องมาสังเคราะห์กรดอะมิโนวิตามินไขมันและก็น้ำตาล แต่ว่ากำมะถันเนี่ยเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วเนี่ย เขามีกำมะถันอยู่แล้วเขาเสียไปพร้อมกันเนี่ยกำมะถันเนี่ยเขาเป็นองค์ประกอบของไอ้ที่เขาสั่งขึ้นมาเมื่อกี้เลยครับสั่งอย่างเนี้ยสร้างกรดอะมิโนวิตามินไขมันและน้ำและน้ำตาล โปรตีนอีกบ่เนี่ย เมื่อกี้แมกนีเซียมไม่ได้สร้างโปรตีนนะพี่น้องเด้อ โปรตีนมันอยู่ใสโปรตีนมันอยู่ในไนโตรเจนครับ เพราะว่าไนโตรเจนมีหน้าที่เป็นส่วนประกอบของโปรตีน เป็นส่วนประกอบของโปรตีน บ่แม่นองค์ประกอบครับ องค์ประกอบก็คืออยู่ในสิ่งสิ่งนั้นนะครับแต่ว่าส่วนประกอบก็คือส่วนประกอบที่จะไปสร้างโปรตีน อันนี้พี่น้องต้องทำความเข้าใจครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเราเอามาใส่กับมันสำปะหลังบ่ว่าสิเป็นปุ๋ยสูตรใดก็แล้วแต่นะครับปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดอิหยังก็แล้วแต่เขาดีเบิดครับเพียงแต่ว่าเขาใส่ถึกยามถึกเวลาบ่แล้วก็ใส่ถึก ช่วงเวลาช่วงเวลาที่ควรจะฉีดหรือเปล่า นะครับ อันนี้คือไอ้ที่ว่าเว้ามาอยากให้อยากให้พี่น้องเข้าใจครับ ถามว่าเอาตัวที่ผมเอามาโชว์นี่ถามว่าเอามาใส่ได้บ่ได้ครับ ซอยให้เขาใบเขียวใบงามสร้างผลผลิตเพิ่มผลผลิตมาได้ส่วนหนึ่งครับ ปกติเฮาเฮ็ดมันสำปะหลังเฮาปลูกมันสำปะหลังนี่เฮาต้องให้มันงามก่อนแม่นบ่ก่อนสิได้ผลผลิตออกมาดีแม่นครับ ทุกช่วงอายุจำเป็นต้องให้พืชงามไปตลอดแต่บ่แม่นว่างามโพดงามโพงามงามอีหลีอีหลอบ่แม่น ต้องให้งามพอดีเพื่อที่จะสร้างกระบวนการต่างๆบ่ว่าสิเป็นการสร้างโปรตีนนะครับเออเป็นส่วนประกอบของโปรตีนเป็นการสังเคราะห์กรดต่างๆขึ้นมา ให้กับพืชนำไปใช้ คือเราต้องเข้าใจเราต้องรู้อีหยังหลายๆอย่าง บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดปุ๊บเรามาลงมือปั๊บบ่แม่นต้องศึกษาให้ดีนะครับต้องศึกษาให้ดีเกี่ยวกับมันสำปะหลัง นะ ที่นี่ ถ้าเกิดว่าอ่าบ่มีเงินซื้อสิ่งสิ่งนี้เออเอาตัวอื่นมาทดแทนได้บ่มันก็มีครับอย่างเช่น น้ำหมักชีวภาพมีพี่น้อง ส่วนหลายน้ำหมักชีวภาพนี่สิให้ธาตุรองครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องไปเฮ็ดเฮาก็ต้องไปซื้ออย่างหันอย่างนี้มาเฮ็ดใช้เวลาเวลาอีกแต่ตัวนี้สำเร็จมาเรียบร้อย ถ้าพี่น้องอยากซื้อเดี๋ยวผมอ่า เดี๋ยวผมสิเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปให้ อันนี้ผมบ่ได้มีค่าโฆษณาอีหยังดอกนะครับพี่น้องสามารถหาซื้อนะครับแล้วก็มาใส่ในแปลงมันสำปะหลังใส่ให้เราได้อีหยังได้ความเขียวความงามทดแทนปุ๋ยไนโตรเจนได้ครับแต่บ่แม่นว่าทดแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้ทดแทนส่วนหนึ่งได้ทดแทนได้แค่ส่วนหนึ่งบ่ให้เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาสรุปจังหน่อยแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของคลอโรฟิลล์นะครับหรือว่าความเขียวนะครับเขาจะสร้างกรดอะมิโนวิตามินไขมันและก็น้ำตาลนะครับแล้วก็ปรับกรดด่างในเซลล์พืชนะครับแล้วก็ซอยในเรื่องของการงอกของเมล็ดมันสำปะหลังงอกของเมล็ดได้อยู่บ่งอกของท่อนมันสำปะหลังนะครับตัวกำมะถันนะครับตัวนี้เป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนที่ตัวแมกนีเซียมสร้างก็คืออ่ากรดอะมิโนโปรตีนวิตามินนะครับแต่ว่าไขมันกำมะถันบ่ได้เป็นองค์ประกอบเด้อนะครับแมกนีเซียมจะเข้ามาสร้างไขมันแทนนี่สารอาหารทั้งนั้นเลยพี่น้องสารอาหารที่เหมาะกับมันสำปะหลังเลยนะครับถือว่าเอาไปใส่แล้วเกิดประโยชน์แท้แน่นอนครับถ้าพี่น้องผู้ใดเอาไปฉีดแล้วบ่ได้ผลแสดงว่าพี่น้องฉีดผิดเวลาเออบ่ได้ศึกษาดีๆว่าต้องฉีดยามใดเออบ่ได้เบิ่งสภาพปัจจัยหลายๆอย่างว่าเอออำนวยต่อการฉีดพ่นบ่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปุ๋ยหมักต่างๆหรือว่าปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ยเคมีเขาดีหมดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้ใส่ถือบ่แค่นั้นล่ะพี่น้องเออมีประมาณนี้นะครับพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มาได้นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อเอาเจอกันไหมพี่นะเออเจอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องเอาบ๊ายบายครับผม